เฮ้ยจะไปไหน อยู่ฟังฉันก่อน Ibuki มีช่องทางติดตามต่างๆแล้ว สามารถไปติดตามได้เลย และยังมีระบบรับแอด Roblox เพียงแค่ 39 บาท ตอนไลฟ์สามารถมาร่วมสนุกกันได้ มาสมัครกันเยอะๆล่ะ รับชมคลิปให้สนุกค่ะ
อ้าวล่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง Ibuki Channel ครับ วันนี้เราจะมาฉลองครบ 2,000 sub กันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามตลอดมาด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่น่ารักทุกคนที่คอย support ดีมาตลอดนะ วันนี้เราจะมา Q&A ครั้งที่ 2 ของช่องนี้กันเลยดีกว่า วันนี้เรามากับตัวโพสต์ที่ดีมเคยโพสต์ลงไปตั้งแต่ 2 เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เพิ่ง 2,000 sub ก็ยังไงก็ขอบคุณท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาเริ่มกับ Q&A แรกกันเลยดีกว่าสำหรับ Q&A แรกนะครับ ยินดีด้วยครับ อาหารที่พี่ชอบมีเมนูอะไรบ้างครับ อาหารที่พี่ชอบมีเมนูอะไรบ้างเหรอ ถ้าที่ชอบก็มีก๋วยจั๊บยวน ต้มเลือดหมู ก๋วยเตี๋ยวกะเพรา หมูกรอบกะเพราหมูสับ ก็เยอะนะ แต่ว่าเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน มา Q&A ที่ 2 พี่มีเป้าหมายอะไรหลัง 2,000 sub มีเป้าหมายอะไรหลัง 2,000 sub หรอ ก็มีนะก็ทำช่องไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็มีคอนเทนต์ที่คิดว่าเป็นคอนเทนต์ React แล้วก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าทำโปรเจกต์ใน Minecraft อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีอยู่ในหัวบ้าง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รอก่อนนะ อีกไม่นานมาแน่ Q&A ต่อมา 1. พี่รู้จักกับพี่โอเว่นได้ยังไง 2. พี่สนิทกับใครมากที่สุดในแก๊ง 3. พี่เรียนจบหรือยัง อยากเห็นหน้าพี่ค่ะ และยินดีกับ 2,000 sub ด้วยนะคะ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ หนูเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับ ยังไงดีมก็ทำคลิปนี้ต่อไปนะ แต่อาจจะช้าหน่อยเพราะดีมตัดคลิปคนเดียว แต่วันเราลงคลิปก็นานๆที่ถ่าย เพราะว่าดีมก็มี 2 งานเนาะ มีนางอีกงานที่นึงอะไรเงี้ย ก็เวลาไม่ตรงกัน อย่างแรกเลย รู้จักพี่โอเว่นยังไงก็เคยเล่าไปที่ EP ตอน 1,000 sub นะ ก็คือไปกลับไปดูได้ แต่ขอเล่าคร่าวๆว่าก็รู้จักต่อจากหมาน้อยหมาเขียวอะไรอย่างงี้ ก็คือเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างงี้ครับ ส่วน 2 พี่สนิทกับใครมากที่สุดในแก๊งก็มากสุดก็จะเป็นหมาน้อยครับ คือแบบเรียนที่เดียวกันแบบอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เวลาไปกินหมูกระทะหรือว่าไปกินอะไรอะไรก็อาจจะนัดไปกินบ่อยอะไรอย่างเงี้ย เล่นเกมกันบ่อย พอรู้จักกันนานแล้ว 3 พี่เรียนจบยัง ถ้าตอนนี้ใกล้จบแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้ละบอกได้แค่นี้ว่าใกล้แล้ว คือดีนกับนายก็จบพร้อมกันแล้วครับ ต่อไป Q&A ต่อไป พี่ชอบสัตว์อะไร 2. ผมอยากเห็นหน้าพี่แบบเต็มๆ 3. แกล้งพี่โอเว่นหน่อยถ้ามีโอกาส 1 เลยนะ สัตว์ที่พี่ชอบเหรอ ถ้าชอบนะชอบแมว ก็คือถ้ามีบ้านเป็นของตัวเองคือแบบห้องของตัวเองอะไรเงี้ย ก็อยากจะเลี้ยงแมวสักตัวหนึ่งขนฟูๆน่ารักน่ารักหน่อย เพราะปกติแต่ก่อนก็เลี้ยงแมวไง เป็นคนไทยแมวนะจ๊บจุ๊บจุ๊บ2. ผมอยากเห็นหน้าพี่เต็ม เรื่องหน้าเนี่ยเห็นแค่ส่วนบนไปก่อน คือดีมไม่ได้คิดจะเปิดหน้าอยู่แล้วไงทุกคนดีมก็เลยไม่ได้คิดจะเปิดแบบให้เห็นแบบเต็มๆก็เลยอาจจะขออภัยสำหรับคนที่อยากเห็นแต่ว่าถ้าไปติดตามใน IG ดีมอะไรเงี้ย IG Ibuki มันก็จะนานๆทีก็อาจจะมีดีมลงบ้างแต่เป็นครึ่งหน้าพอแต่ว่าไม่ได้ให้เห็นหมดนะก็อาจจะขอโทษ FC ในช่วงนี้ด้วยอะไรอย่างงี้ 3แกล้งพี่โอเว่นหน่อยถ้ามีโอกาสไม่มีโอกาสเลยไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยกันได้เข้าไปเล่นเลยทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็มีแต่ดีมเลิกงานมาแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีโอกาสไปร่วมเล่นกับโอเว่นเลยอะไรอย่างงี้ก็อาจจะยากอยู่สำหรับดีมนะ Q&A ต่อมาผมชวนพี่มาไลฟ์แล้วเป็นแรงผลักดันอยากให้ไลฟ์อีกหรือเปล่าครับสำหรับดีนะเป็นแรงบันดาลใจมากเลยให้ดีมมาไลฟ์อะไรอย่างงี้ตอนที่แรกที่ดีมคิดเลยก็กลัวที่จะมีเวลาน้อยลงกลัวที่จะไม่ค่อยมีเวลาในการลงคลิปก็เลยคิดหนักช่วงนึงตอนแรกอาจจะเลิกไลฟ์กลับมาทำช่องแบบปกติเหมือนเดิมแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียไงข้อดีก็คือว่าข้อดีของการไลฟ์ก็คือเราได้อยู่กับ FC แบบใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีได้คุยกับ FC ได้คือได้รู้จักกับคนหลายๆคนนะ FC หลายคนที่เขาแบบมาคุยกับเราอะไรอย่างงี้ดีมก็ดีใจที่ได้คุยกับ FC ได้มี FC เป็นของตัวเองแต่ข้อเสียคือก็อย่างที่บอกนะข้อเสียก็คือเวลาว่างมันก็ไม่ค่อยจะมีด้วย ก็คือคลิปก็อาจจะลงช้าหน่อยทุกคนก็รอหน่อยนะครับ Q&A ต่อมาพี่ Ibuki Ibuki ครับ <laughs> พี่มีแผนจะสร้างคอนเทนต์อื่นในอนาคตอีกไหมครับถ้าตอนนี้หรออนาคตใช่ไหมอนาคตก็จะมี Minecraft แบบคล้ายๆ roleplay แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่า จะเป็นแนวเนื้อเรื่องหรือยังไงอะไรยังไงอยู่แต่ด้านนี้ขอคุยกันหลังบ้านก่อนนะอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงกันแต่ว่าก็เกี่ยว Minecraft นั่นแหละแล้วก็คอนเทนต์อนาคตอีกหรอตอนนี้ที่มีก็เพิ่งมี React ไปก็นานๆทีก็อาจจะลงแล้วก็ ไม่ค่อยมีเยอะแหละดีตอนนี้ดีไม่มีหัวโล่งมากเลยช่วงนี้มีแต่งานเยอะ <laughs> ยังไงถ้าอยากแนะนำคอนเทนต์ให้ดีมยังไงก็อย่าลืมเข้าไปใน Discord ไปแนะนำดีมได้นะสามารถแนะนำดีมได้เลยใน Discord แล้วก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็รอดูข่าวสารได้เลยนะเวลาดีมลงคลิปใหม่ก็ได้อยู่ในนั้นเลยแล้วก็สามารถส่งมีมได้นะเพราะว่าในนั้นก็ดีมจะหามีมในอนาคตที่จะมา react นะไปเราไปใน Discord กันเลยดีกว่ามาตอนนี้มาใน Discord นะยินดีด้วยนะครับสำหรับ 2,000 ซับและเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ Q&A 1 พี่สนิทกับใครมากที่สุดในแก๊งครับ 2 พี่ชอบเล่นเกมอะไรครับ1เลยนะเหมือนเดิมอย่างที่บอกเลย <laughs> สนิทกับหมาเขียวสุดแหละครับก็รองลงมาก็จะเป็นจริงๆถ้าให้นับกันระหว่างไอซ์กับหมาเขียวคือไล่เรียกกันเลยดีมก็สนิทกับน้องไอซ์อยู่เพราะว่าไม่รู้ดิรู้สึกเคมีเข้ากันมั้งแล้วก็ด้วยความว่าแบบ ไทยคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยกันได้ถูกคอมากก็เลยในระยะเวลาสั้นช่วงแรกเลยก็คือเจอกันไม่กี่ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คุยได้แบบถูกคอแบบง่ายมากอะไรอย่างงี้ก็เลยจะเป็นคนแรกก็จะเป็นน้องหมาเขียว ต่อมาก็จะเป็นไอซ์มิชลินสตาร์ชื่ออย่างกับโจโจ้ ต่อมา Q&A ต่อไปครับพี่คุยกับใครง่ายสุดหมายถึงยังไงคุยกับใครง่ายสุดเหรอถ้าหมายถึงว่าคุยกับใครสนิทสุดก็จะเป็นหมากับไอซ์เนี่ยนะสองคนที่คุยแล้วสนิทลงมาก็จะเป็นยูโกะอะไรอย่างเงี้ยต่อมา Q&A ต่อมาพี่จะมีโมเดล 3D ไหมครับโมเดล 3D เหรอโอ้ยไม่มีในหัวเลยทุกคนพอดีว่าไม่ได้คิดไว้เลยอะกะว่าแค่ทำตัว V เล็กแบบ 2D เฉยๆไม่ได้คิด 3D มาเลยถ้าอยากให้มียังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเลยนะอันนี้คิดอีกทีก่อนตอนนี้ไม่มีในหัวเลยเรื่องโมเดล 3D ของตัว Ibuki Q&A ต่อมาคิดยังไงกับออมดีมครับแหมออมแล้วก็สาลี่แบร์แล้วก็ เกย์ครับไม่ใช่ Q&A ต่อมาพี่จะแต่งงานกับพี่ออมตอนไหนหรอครับแหมสลามไปอีกคนไปเกย์ Q&A ต่อมาอากาศข้างนอกเป็นไงบ้างคะแล้วกุ้งแก้วของน้องจะได้กินวันไหน ได้กินแล้วตอนนั้นไงถ่ายให้ดูแล้วได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้วแต่ดีมขอกินเนื้อนะส่วนน้องกินเปลือกไป Q&A ต่อมาพี่จะทำ VTuber เปล่าเอ่ยถ้าถามว่าทำ VTuber ไหมหรอก็ดีมก็อาจจะไม่ได้เน้นไปทางแบบเหมือน V แบบ 100% อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เอาง่ายๆก็คือไม่ได้เป็น V แบบ 100% น่ะคือครึ่ง V ครึ่งยูทูบเบอร์ธรรมดาใช่ครับต่อไปเลยพี่โอ้ยตามกันมาเลยนั่นน่ะจำเนี่ย Q&A ถ้าถึงวันเกิดจะเอาสลามมาทำเป็นหน้าเค้กไหมครับแน่นอนจะเอาสลามมาทำเป็นหน้าเค้กแล้วก็เขียวๆเลยแล้วก็ Q&A ต่อมาพี่รู้จักกับทุกคนในแก๊งได้ยังไงฮะถ้าถามรู้จักกับทุกคนในแก๊งได้ยังไงก็อุ้ยเอาจากใครก่อนดีออมยูโกะพี่กิฟสลามต้าอะไรเงี้ยคนในกลุ่มต่างๆก็รู้จักจากใน Discord หมดเลยก็รู้จักจากผ่านๆ Discord อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีอีกแบบก็คือเป็นหมาน้อยหมานายนี่ก็รู้จักตั้งแต่สมัยปวชครับสมัยปวชนู้นหรือปวช1ก็คือหลายปีแล้วแหละก็รู้จักช่วงนั้นอะไรอย่างงี้ส่วนอีกคนนึงไอซ์ก็คือคาบอ้วนที่เห็นในไลฟ์บ่อยๆอันนั้นก็รู้จักช่วงสมัยที่ดีมเล่นเกมวาดรูปใน Roblox แล้วทีเนี้ยไอซ์มันก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งตัวน้องไอซ์เองก็อยากฝึกอะไรทีเนี้ยแล้วทีนี้ก็มาเจอดีมดีมก็วาดรูปแล้วมาเห็นงานวาดรูปของดีมก็ชอบเอกลักษณ์ที่ดีมวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาขอให้ดีมสอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็สนิทกันเลยก็สอนวาดรูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวไอเองก็อยากเป็นเด็กตัดต่ออยากจะหารายได้ทางนี้อะไรอย่างเงี้ยดีมก็สนใจว่าถ้าในอนาคตช่องดีมเติบโตก็อาจจะเอาไออะมาเป็นเด็กตัดต่อประจำของดีมใช่แต่ก็รู้จักกันหลายปีแล้วแหละประมาณ 3-4 ปีใช่ใช่ก็หลายปีอยู่ก็น่าจะจบกันไปแล้วสำหรับ Q&A ที่ดีมผ่านไปหลายเดือนมากเลยนะที่ว่ากว่าจะถึง 2,000 sub แต่ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดขอบคุณ FC ที่ support ให้ดีมตลอดนะครับยังไงก็อย่าลืมมาดูดีมกันเยอะนะครับดีมก็ไม่หายไปไหนหรอกแต่ว่าอาจจะมีงานเยอะนิดนึงแต่ก็พยายามลงคลิปบ่อยๆแล้วก็พยายามไลฟ์บ่อยๆนะแล้วก็เหมือนเดิมตามที่น้องอิบุกิบอกตามหน้าคลิปเลยก็คือในบ้านดำแล้วก็บ้านแดงที่เป็นสามารถติดตามได้แล้วก็ใน IG ชื่ออิบุกิเขียนไปเลยอิบุกิ CH ก็น่าจะเจออาจจะมีดีมลงคลิปกินข้าวอาจจะมี หลายๆอย่างอาจจะ spoil คลิปใหม่ด้วยก็เหมือนกับใน Discord เหมือนกันก็อาจจะมี spoil คลิปใหม่ก็อย่าลืมเข้ามาด้วยกันนะอย่าลืมกดติดตามให้ดีมด้วยนะแต่สำหรับวันนี้ดีมขอไปก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับ 2,000 sub ด้วยนะครับรัก FC ทุกคนเลยนะเดี๋ยวดีมขอไปก่อนนะบ๊ายบายครับอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับ ลุงสู้เขาลุง
แต่งตัวอย่างเงี้ยไปเกียนในแบบซาลอนที่แบบผับอะ ลุง เออ
รับไม่ได้
<laughs>